มาครับวันนี้ มาพบเจอกันอีกแล้วครับ ไหมไทยใจตะวัน มาครับ ทำกับข้าว ผัดกะเพราพี่น้องแซ่บๆครับนะ มาครับลุย ใส่กระเทียมเข้าไปเป็นกระเทียมต่ำทุบเอาเป็นละทุบ ทุบเอาครับทุบเอาครับ ทุบเอาครับทุบเอา ทุบกระเทียมลงใส่กระเทียมลงไปครับ ใส่ไปเลย เดี๋ยว ขออนุญาตเพิ่มแก๊สมาเป็นนะ ใส่กระเทียมลงไป รอกระเทียมร้อนนิดนึงพี่น้อง รอกระเทียมร้อนนิดนึง รอแป๊บนึงครับพี่น้องเออ รอให้กระเทียมร้อนนิดนึงก่อนพี่น้องคอยใส่ลงไปครับนะนี่ครับเป็นปลาหมึกกะเพราปลาหมึกครับ นี่ครับ กะเพราปลาหมึกแซ่บๆครับน้ำมันนี้นะเราจะย้ายพี่น้อง ผัดกะเพราปลาหมึกกินแซ่บๆกัน นี่อาจจะไม่ใช่กระทะเชฟกระทะห้าง แต่ว่าเป็นเชฟไหมไทยครับพี่น้อง ดูจากลีลาน่าจะใช่ นี่ครับ ใส่ไปเลย
ใส่ไป
หมึกลงไป ก็คน รอให้เดือดรอให้ร้อนใส่เครื่องปรุงใส่กะเพรา
เครื่องปรุงใส่แล้ว
เครื่องปรุงจะมี น้ำมันหอย น้ำตาล ผงชูรส รสดี นี่รอแป๊บนึง รอให้ร้อน รอให้เดือดแล้วก็คน ไม่ใช่กระเทียมห้างไม่ใช่กระเทียมดีแต่เป็น เชฟ ผัดปลาหมึก รอหนึ่งนะรอครับในระหว่างรอเรามาลีลากันก่อนพี่น้อง
ตกใส่
สวยๆงามๆเด็ดๆกัน ฮ่าดูจากลีลาอาจจะไม่ใช่ไหมไทย นี่ครับ ใส่มันหอยลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย นี่ชูรส ผงนัว ใส่ลงไปผงนัวแซ่บ คน รอให้เดือด รอให้ร้อน ก็คน โอ้โห แซ่บๆพี่น้องนะ มากินข้าวเช้าวันนะจ๊ะก่อน ตื่นแต่ดึกครับเมื่อกี้นะตื่นแต่ดึกเลย ตื่นแต่ดึกก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเราตื่นเช้าอยู่แล้วพี่น้องนะ นี่ หอมหัวใหญ่ ใส่ลงไป เท คน ในระหว่างร้อน ในระหว่างเดือด มาดูกันก่อน ว่าเป็นยังไงกัน นี่ครับ หน้าตาคงจะอร่อยหอมเลยเป็นละ หอมเลยทีเดียวเชียว รอกันต่อไปพี่น้องนะ รอกันก่อนรอกันไปก่อน มาชมกันต่อไป มากินด้วยกัน น่าจะขออนุญาตชิม น้ำมันหอยนิดนึง ยังไม่นัว นิดนึงถึงปานกลาง นอต่อลงไปนะ แล้วก็คน อาหารจะไม่เด็ด แต่เด็ดที่ลีลา กะเพราวันนี้ ตั้งชื่อให้ กะเพราไหมไทย <laughs> มาสั่งว่า ไม่เป็นอย่าง น้ำนิดนึงนะ น้ำอาจจะเยอะมาแล้วก็ใส่เพิ่มนิดนึงเพื่อ เพิ่มเติม เวลากินกับข้าวเจ้า กินกับข้าวเจ้าอร่อยเป็นละ อืมเนี่ย เยี่ยม ไป อืมเดี๋ยวใส่กะเพรา ใส่กะเพราลงไป โคนกะเพรา รอจนกว่ากะเพราจะแวบลง มาซางวาพี่น้องเอ้ย <laughs> รอก่อน รอแป๊บหนึ่ง มาครับมา ใกล้จะสำเร็จแล้วกะเพราปลาหมึกเนี่ยเนาะ โดนๆกินเทียบไปเนาะ กินดูก็บ่ได้เดี๋ยวคอเลสเตอรอลสูงไปเนาะ เดี๋ยวถ้าทำกินบ่อยๆแล้วคอเลสเตอรอลสูงนะ มันทำให้ร่างกายเป็นความดันเป็นเบาหวาน กินผักดีที่สุด ป่นปลาดีที่สุด น่าทานมากพี่น้องเนาะ น่าทานมาก นี่ครับ แซ่บๆนะจ๊ะพี่น้อง มีไหม สำหรับคลิปนี้ นะจ๊ะขอบายบาย เจอกันคลิปหน้า แจ๋วเยี่ยม มาซางวาบายบาย